ก็ย้ำให้ครับผมเก้าห้าศูนย์ห้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็คลิปแรกครับผมเนาะคลิปแรกแม่ก็วงกลมให้ศูนย์ห้าตัวเดียวครับผม นี่ครับ ของเมครัวครับผมเนาะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อจะมาตามเด็กแม่ครัวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ คือจังน้อแม่ครัวครับผม กำลังทำกับข้าวครับผม วันนี้มากับคำแพงครับผมวันนี้นะ มากับแม่น้องคำแพงด้วยวันนี้นะ สวัสดีแม่ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเอาผู้สาวมานั่งหมอมือนี่
ครับผมนี่ครับ
เออก็เลยผู้สาวงาม
แม่น้องคำแพงกับคำแพงมาด้วยวันนี้นะ
เหรอ
ไหน ถามนี่แม่
ค่ะ
ศูนย์หาแม่ก็เขาดีใช่ไหม
บ่แม่นอันมันบังเอิญที่ซื้อบ่ลูก
แม่นบอ
แม่นแม่นหยังก่อเจ้าบอกประเทศหยังก่อเขา
บ่แม่นดอกบังเอิญเนี่ยนะบังเอิญคักแท้ศูนย์หาวงกลมไม่พร้อมไหม ครับถามแม่แม่ได้ลายบ่
อันได้หมื่นหนึ่ง
ได้หมื่นหนึ่ง
ถือหมื่นหนึ่งบัตรเขากระจายเครื่องนึงอะดิ
หมื่นหนึ่งใจเครื่องหนึ่ง
เออซื้อซื้อตัวละหมื่นบัตรเขากระจายห้าพันเพราะว่ามันคนละเครื่องดิ
เลย ใจ คนละเครื่อง
โครงการคนละเครื่อง
<laughs> นี่ครับผมเนาะ
แบ่งกันสิ เออ
แค่ได้กินแม่
นี่จะพัดกะเพราอ่อน
อ๋อครับผม
กุ้งมึกนี่ล่ะ
ทานเนื้อก็เด้อกำลังซื้อเนื้อมากครับผมเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
เป็นยังไงเจ้าหมานบ่
บอกครับผมผมซื้อศูนย์สี่ไหมแม่ผมมักศูนย์สี่ไหม
อ๋อเจ้าคือวิ่งศูนย์อยู่ค่ะ
วิ่งอยู่ครับผมแต่ว่า ได้วิ่งครับผมแม่แต่ว่าจับคู่บะเข่าแม่ผมมักศูนย์สี่ไหมครับผมออกศูนย์ห้าครับผมแม่
อ๋อ เออ เออธรรมดาหลักมักไผมักมัน
แล้วแม่คือว่าเมื่อวานคือว่า เลขมาจากที่ว่าแม่โทรศัพท์คุยกันมาศูนย์ไหมของไผ่มาเมื่อวานเนี่ย ผมผมหาแม่เมื่อวานเนี่ย
โอ้
เป็นแม่คุยโทรศัพท์อยู่ไหมมามาศูนย์
อัน เออมันมีที่ไปที่มาอยู่
แม่นบอก
แมนมันก็เลยมาต่ำกันกับของเมียนี่ล่ะ
อ๋อครับผม
เออก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ศูนย์ห้าที่แม่ แล้วเพิ่นเพิ่นมาศูนย์เตียของแม่ศูนย์ห้า
เออ เพิ่นมาเออเพิ่นมาศูนย์แม่ก็เอาลงที่ไปตั้งแต่ก่อนเพิ่นมาพุ่นดอกบ่แม่นบ่
ครับผมของแม่ศูนย์ห้าครับผมของแม่ไม่มีสี่คู่เก้าห้าศูนย์ห้า
อืม แม่น
ศูนย์สองห้าสองของแม่ครับผม
แม่น โอ้ยจะอยู่ไสล่ะเก้าห้าเก้าสอง
เออเก้าห้าเก้าสองศูนย์ห้าศูนย์สองของแม่น่ะเด่นศูนย์เด่นศูนย์ห้าวงกลมให้ศูนย์ห้า
แม่น แม่น
ครับผม
บ่ได้ไปใต้ต้นไว้ไปแห้งดอก
เอา
บ่ได้มามาเอาก่อน
มาหลายคนผมเลยทั้งกอแปดทั้งเพชรพะรวยครับผมมาครับผม
เอาเก้าแปดกับมาน้ำมูติ
ครับผมมาครับผม
เอามาแต่หึงปนี้อยู่ไสล่ะ
มามามาหอดตัวน้องเมีย
แม่
ฮะ
กว่า
งวดนี้เลยแม่ของแม่ครับผม
ของแม่บ่
ครับผม
คันเอาไปแตะเลขวิ่งก็สิบ่มีเลขติดคือเก่าเนาะ
ครับผมว่าเป็นยังแม่
อืมแม่นอยู่เอาเลยวิ่ง
เอาเลขวิ่งไปก่อนนะ
ครับผมแม่ครับ
อิหยังวะเออหากับหก
หากับหกงวดนี้
แมน
ครับงวดนี้วิ่งห้ากับหก
หากับหก
แมน
บนล่างเนาะแม่เนาะ
แมนสิเข้าบ่บุ
ครับผม
ก็บ่รู้ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าบาด
แล้วแม่แล้วติดแม่เลยแม่
เลขติดบ่ทันได้แหม
อ๋อครับผม
โอ้เลขกินยังบ่ได้
แม่แม่ทาน ทาที่ไปที่มาอยู่
ครับผมแม่ครับ
เออ
เลขติดแม่หากับหกครับผมเนาะก็ถือว่าเลขติดแม่เขาดีนะแม่เนาะ
เออสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้เรื่องงวดนี้บาด
ครับผม
ครับผม
<laughs> แต่ว่าผ่านมามันก็เข้าอยู่เด้เนาะ
ครับผมแม่ครับ
เออแต่ว่างวดสิมาสิเป็นจังไดหั่นล่ะ
ห้ากับหกใช่แม่
แม่นหากับหก
ป้าได้หน่อยแค่หมื่นเดียวแม่
เอามันบ่มีเงินซื้อแหม
โอ้งวด
ว่าไปขึ้นบักหลายหนึ่ง
งวดเมื่อกี้แม่ก็ถือขึ้นหมดครับผม
เส้นเพิ่นเนี่ยเมื่อกี้บ่ถูก
คือคือทั้งวันนี้
ถือวันนี้
ถืองวดนี้แม่งวดงวดนี้แม่งวดผ่านมา
วันนี้ศูนย์ถือศูนย์ห้านะคนถืออยู่
เออเออถืออยู่ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
บ่ถือในตัวเน้น
ภาษีบ่ซื้อหมู่ภาษีหัวขวนเนาะ
แมน
<laughs> เอาลงคลิปให้หมู่ซื้อบัดแม่ครัวคือบ่ซื้อปฏิบัติ
แมนไม่ควรถืออยู่ศูนย์ห้าครับผมเนาะ
ครับศูนย์ห้าเนาะครับผม
แม่น คันคันว่าโอ้ยแม่ครัวเป็นบ้าบ่ลงคลิปให้หมู่แล้วคือบ่ซื้อปฏิว่า
ครับผม
ก็เลยซื้อไว้ตัวละหมื่นบาทได้ได้โครงการคนละครึ่ง
ครับ คนละเครื่องอ๋อ
โอ้ นี่เลยโอ้ได้โครงการคนละเครื่อง
ศูนย์หาศูนย์หาใจเครื่อง
โอ้ยแม่น
แมนศูนย์หาใจ
ครับผม
ศูนย์ห้าใจครึ่ง
ครึ่ง แมนค่ะได้ได้โครงการคนละครึ่ง
แม่ครัวให้คือ
ครับผมแม่
ศูนย์ห้า
แล้วแม่
ค่ะ
ถามเนี่ยผมมาหมู่บ้านแม่คือว่าศูนย์มาแต่ไสแม่ว่าที่ว่าอันโทรศัพท์คุยกับเขาเจ้า
เออมันมีที่ไปที่มาอยู่
ครับผม
แต่ว่าเขาเจ้ากับบ่ฮัดได้ให้มาดอก
อ๋อ
พูนมือเลขออกพุ่น
ครับ
โอ้สำหรับ
เพราะว่าวันหมู่บ้านผมเห็นแม่คุยโทรศัพท์แม่เขาว่าชอบว่าศูนย์มาแม่
ต้อง แมนแมนคุยกับ แมน
ครับผมตอนเที่ยงๆครับผม
เลขเขาเจ้ามาสองตัวแล้วบัดเขาเจ้าก็สิมีมาให้เฮาเรียนตัวหนึ่ง
ครับผมตะแวงตะแวงวันนี้ของแม่ห้ากับหก
แมนค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเลขเลขที่ไปที่มาน่ะเขาเจ้าสิเอามาติดกับเลขเลขแม่ครัว
ห้ากับหก ครับผมแม่ครับ
เที่ยวก่อนเขาเจ้าก็มาสี่กับหนึ่งแต่ว่าเขาเจ้ามาสี่เขาเจ้าให้วิ่งเรียนสี่ของแม่ครัวก็ได้เก็ดกับหกเนาะเออมันก็เลยเข้าหกสี่
ครับ ครับผม หกครับผมแมน หกสี่ครับผมแม่
แมนเที่ยวนี้ของเขาเจ้าได้ศูนย์มาตัวเดียวกัน
อ๋อ ครับตัวเดียวกัน
ก็เลยมาจับเลขแม่เขา
ครับ
อืม
สองสามห้าแปดตัวติด
ครับผม
ครับผมแม่
สองสามห้าแปดตัวติดของแม่
อ๋อแม่คือให้หากับสองหนึ่งเลยติด
เอ้าซึ่งมันเป็นกระตุกกัน
สองตัว ตัวกันอ๋อครับผม
แมน ซึ่งมันก็เป็นตัวกันไว้มันก็เลยบังเอิญไปตามโปะ
ครับผมแม่
มันเป็นบังเอิญชื่อดอกอยากให้ เอฟ ซี มันเถือก
<laughs> งวดนี้ครับผมเนาะห้ากับหกครับผมเดี๋ยวพอแต้ม
ส่งเลขเจ๊แดงหาศูนย์มีหาศูนย์
วันนี้
แต่ของมาแต้ม
แม่ครัวให้วิ่งไปก่อน
วงวันที่ผ่านมาส่งให้เด็กเจ๊แดงเนี่ย
ห้ากับ
ต้องให้แม่อ๋อนี่ครับผมพอแต้ม
เออ
มันก็ห้าศูนย์เนี่ย
ก่อน
เออ
แมนอยู่
เขาห้าศูนย์เนี่ย
เพราะฉะนั้น
แต้มจะวิ่งหาบนเนาะวิ่งเกา
เขาแตก
เออ
ไม่จับตัวให้บ่
ล่างครับผมเนาะ
อืม
ยังค่ะยังยัง
ให้แต่เลขวิ่งไปก่อนบ่
แมน
ส่งให้เจ๊แดง
ให้เด็กวิ่งก่อนยังมา
ครับผมแม่
ครัวให้แต่เลข
ให้เลขวิ่งก่อน
จับกู
วิ่งไปก่อนห้ากับหก
ซื้อบ
แมน
คือบอกการบอก
กราฟมันซื้อบมันซื้อบกราฟครับผม
หาศูนย์น่ะ
ตัวเด็กที่จะบ่ได้บ่กันแม่
ค่ะเลขวิ่ง
แม่ซื้อบกราฟแม่ซื้อหาศูนย์บกราฟศูนย์หา
ผมส่งให้มัน นี่หาศูนย์
แม่ครัวโชคดีเมื่อวานนี้ศูนย์ห้า
อืมซื้อเลขว่ากลับ
คนละครึ่ง
อันนี้ช่วงไหนเจ๊แดงก็แต้มช่วงไหน
นี่ครับ
ผู้ใดผู้ใดถึงน้ำแม่ครัวมือว่านก็ดีใจน้ำเด้อค่ะ
เจ๊แดงเจ๊เออก็แม่นก็ห้าศูนย์เอามันซื้อเลขมันคือซื้อเลขว่ากลับ
ครับ
ผู้ใดถึงน้ำแม่ครัว
แม่น ตบมือตีด้วยเนาะ
อืม
กระเทศสิถือดอกหว้าแม่ครัวกระไดล้มลุกคลุกคลานตั้งหลายงวด
ครับ
ดีแล้วตัว เราถึงแสนนึงได้หาหมื่นที่เหลือ
โอ้ก็ให้หน่อยพอดเนาะ
อืม
เอามันเกิดโครงการคนละเคืองเนาะ
คนละเครื่องเลย
แมน
นี่ครับผม
แม่นเบิ่งแม่ครัว
ผมเด็กขั้วครับผมเนาะงวดนี้ครับผม เลขวิ่งครับผมเนาะห้ากับหกครับผมงวดนี้ห้ากับหกครับ นี่ครับ
คันคันมีเลขใดติดก้อนกลับไปติดก้อนแม่ครัวก็ได้บ่เป็นหยังค่ะ
ครับผมเนี่ย
เออถ้ามีเลขดีๆ
ไม่กล้วยอะไรก็ไม่กล้วย
เอาไปติดเลยค่ะค่ะ
เอามา
เรียกอะไร
ห้ากับหกครับพ่อแต้ม
หากับหกค่ะ
หากับหก
ครับห้ากับหก
หากับหกกับไปใส่แปดกับเก้า
ห้าครับผมก็แต้มได้ตัวไหน
อ่าพ่อแต้มว่าเปลี่ยนกับเก่าว่าซั่น
มันมาบนมาล่างของเด็กเจ้า
บนล่าง
ประหันมันบ่มาสั่นหมดทั้งล่างบอกว่าแต้ม
ของแม่ศูนย์แมน
ศูนย์ไหม
วันนี้ศูนย์มาทั้งบนทั้งล่าง
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่เก้ากับศูนย์ของเพิ่นน่ะ
เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ของแม่ครัวงวดที่แล้วเพิ่นจับคู่ให้ศูนย์หา
คอยหูว่าอะไรเลขศูนย์ศูนย์เนี่ย
เออ
ของคอยศูนย์หนึ่งได้เก้ากับศูนย์
วันนี้ วันนี้
ครับ
ศูนย์หนึ่งได้สี่กับห้า
ห้ากับหก
ครับ
อ่าพอ
ข่อย
คอย
เตรียมบอกว่า
บ่มีสูตรใดแหมพ่อแต้ม
บอกมาจับคู่กันคอยเอาเอาตะเก้าไปใส่ล่างกันนะ
ครับ
ฮะ
ข่อยบ่มีสูตรใดแหมข่อยมีสูตรเดียวแหม ข่อยเลยจักสิไปเฮ็ดจังไดข่อยก็หาเลขบ้านนั่นบ้านนี้มาติดของข่อยแหม
<laughs>
งวดนี้เลขบนนะ
อ๋อ
ฟันธงตัวเดียวสองตัว
เอา
แปดกับเก้ามาหนึ่งตัว
ไปกับเก้ามาหนึ่งตัวบนนะ
แปดกับเก้า
บน
คือ
แปด
ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่
คือล้านเปอร์เซ็นต์แท้ป่ะแต้ม
แปดกับเก้ามาลงตัวก็ไปใส่ของแม่ครัวเราไปอย่าง
ไม่ งวดกับสี่กับห้าเนาะเห็นว่าสันมาบ่หาแต่
แมนบอ
หากับหก
แมนแมนครับผม
เออ
เดี๋ยวแต่
แต่กับเก้าที่ของมาแต้มผมมีขั้วหา
แม่น
บ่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 กา
กับหก
หากับหก
รันตีเด้อบ่ว่า
ไปจับเตหาเก้า
บ่บ่ฮู้จักสูตรนำเพิ่นนะ
หกเก้า
จะ
หาแปดหกแปดเท่านั้น
แม่น
ว่าของแม่ครัวนี่
แหล้วเนาะ
เดี๋ยวของผมนี่บนคือบนนี่
ห้า
แม่น
ครับ
จะได้ที่เพิ่นจับใส่ตัวเอง
แต่ว่าอันหากับหกของแม่ครัวนี่ทำไปล่างไม่ได้จับคู่บ่เห็นเด้
แต่ละก็บ่การันตีว่าว่าจะเป็นบนเป็นล่างก็บ่บอก
แมนครับผมแมน
แต่กลับก็ยังบอกว่าให้
เออ
เอาของเพิ่นเป็นบนล่างเนี่ย
พี่น้อง เอฟ ซีกลับนำ
อ่าบนล่างรถเนาะ
ก็เป็นบนล่างกันละถ้าเป็นบนล่างก็มีเก้าห้า
แม่นเพราะว่าการพลาดเฮาก็บ่แม่นผู้หมุนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เก้าหก
เก้าห้าเก้าหก
เก้าหาเก้าหกแปดห้าแปดหก
แปดห้าแปดหก
เพราะฉะนั้นแล้วก็ที่เอาห้ากับหก
เออ
เอฟ ซี มักตัวใดเอามาจับใส่ของแม่ครัวห้ากับหกบนล่างกันได้พี่น้องที่ครับผม
นี่ครับ เก้าแปดครับผม
อ่ะเก้าแปดกามาประหัดกามาก็แก้มมือ
นี่ครับ
เดี๋ยวสี่หามือ
นี้มากันหลายช่องพี่น้องที่ครับผม
อืม
มาจับเลขแม่ครัว
ช่วยกันจุมันช่วยแม่เอา
ผม
น้ำกินน้ำกิน
กันพี่น้องที่ครับผม
สี่หามือไปเอา
เอาอันนี้น้ำ
ซองเงินล้าน
แม่ครัวข้อแห่งกินน้ำครับผม
ฮะ
สี่หามือ
สี่หามืออืม
หาทุนมาตัวทางวานม่านกันได้บ่พอ
ครับ แม่นครับผม
ม่านกัน
ทางไหนเล็กปิดก็ได้แม่ครัวเนาะ
มันนำกันได้ อ๋อครับ
ซองเงินล้านที่แปลว่า
ครับ
ว่าเป็นยังไงแดงว่าเป็นยังหน้าแดงตัวมันเคยสวยงาม
ที่ว่าอยากอายบ่
โอ้ย
แม่ครัวยำแน่วันนี้หากับหกจังหวัดนี้เต้
ค่ะ
ห้ากับหกครับผมเนาะ
เดี๋ยวรออีกจักสองสามวันหาได้เล็กติดมา
ไอ้แม่ ผมผมก็ตื่นๆอยู่ผมนะเขามาตัดผมเนี่ย
กำลังว่าเสียเงินไปตัดผมบัดเขาปัจจัยคนละครึ่ง
แม่นบอโอ้ยตายแล้วบัดนี้นี่ครับผมเนาะของแม่ครัวครับผมเดี๋ยวเขียนให้
ครับ
เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ
ที่ครับผมสวยงามเนาะ
มากับน้องคำแพง
กินได้หมูหุ้งเลยเนาะแม่นปากแค่นี้
เอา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 
กินรวดเป็นยาเพิ่นว่า
หวายโหไปเนาะ
คือยางไหนวะคนหุ่นมายางได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ แม่ครัววัดปู่สี่สิบครับผมงวดนี้ได้ห้ากับหกครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับผม นี่ครับผมมาทายไปว่านครับผมเนาะ ผมมาทายไปว่านนี่แม่ครัวให้เก้าหา ศูนย์หาครับผมแล้วก็คลิปแรกครับผมเนาะนี่ครับคลิปแรกแม่ครัวก็ให้ศูนย์หาครับผมนี่ครับ นี่ครับผมงวดนี้ครับผมเนาะแม่ครัวว่าเอาเลขวิ่งไปก่อนครับผมวิ่งบนล่างครับผมเด้อ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง ห้ากับหกครับผมเนาะ นี่ครับผม ห้ากับหกของแม่ครัวงวดนี้ นี่ครับผมเด้อวันที่สิบหก ทับหนึ่งสอง ทับหก ห้าครับผมเนาะ นี่ครับ แม่ครัวยังไม่จับคู่ให้ครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดที่แล้วศูนย์ห้าครับผมเนาะ ผมมาถ่ายเมื่อวานนี่ครับผมแม่ครัวให้ศูนย์ห้าเก้าห้าครับผมน้องกลมให้เก้าห้ากับศูนย์ห้าครับ แล้วก็คลิปแรกครับผมเนาะคลิปแรกนี่ครับผม แม่ครัวก็ให้ ศูนย์ห้าครับผม เลขวิ่งครับผมเนาะเก้ากับศูนย์ครับผมมาจับเลขติดสองกับห้าครับผม เก้าสองเก้าห้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าศูนย์สองศูนย์ห้าครับผมงวดนี้ เอาเลขวิ่งไปก่อนครับผมเนาะ